คุณเคยตั้งคำถามเกี่ยวกับความเชื่อที่คุณเติบโตมาหรือไม่ คุณเคยค้นหาคำตอบที่อยู่นอกเหนือจากสิ่งที่คุณได้รับการสอนหรือเปล่า นี่คือเรื่องจริงของโทมัส ชายที่เกิดมาในครอบครัวคาทอลิกที่เคร่งครัด ผู้ซึ่งออกเดินทางตามหาความจริงจนเปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดกาล ตั้งแต่วัยเด็กโทมัสเติบโตขึ้นมาในศาสนาคริสต์นิกายคาทอลิก พ่อของเขาเป็นนักเทศน์ที่เคร่งศาสนา และหวังว่าเขาจะเดินตามรอยเท้าเดียวกันเมื่อเข้าเรียนในมหาวิทยาลัยโทมัสสามารถถกเถียงเกี่ยวกับความแตกต่างทางเทววิทยาระหว่างคาทอลิกกับโปรเตสแตนต์ได้อย่างเชี่ยวชาญ แต่แล้วคำถามหนึ่งก็รบกวนจิตใจเขา พระเจ้าจะเป็นสามบุคคลที่แยกกันได้อย่างไร ในขณะเดียวกันก็เป็นพระเจ้าองค์เดียว เขาพยายามหาคำตอบจากพ่อของเขาแต่ได้รับคำตอบว่า ศรัทธานั้นอยู่เหนือเหตุผล เขาถามอาจารย์อาวุโสของมหาวิทยาลัยแต่เขาลังเลที่จะพูดถึงเรื่องนี้ในที่สาธารณะเพราะเกรงกลัวผลกระทบคำตอบที่ได้รับก็มักเป็นเช่นเดิม แค่เชื่อเถิด แต่โทมัสไม่สามารถปิดกั้นความคิดของตัวเองได้ ด้วยความมุ่งมั่นที่จะหาคำตอบที่ชัดเจนโทมัสจึงขยายขอบเขตการค้นคว้าของเขาเขาเริ่มอ่านวรรณกรรมเกี่ยวกับอิสลามและพบว่าตัวเองรู้สึกประทับใจกับแนวคิดเรื่องพระเจ้าหนึ่งเดียวที่ไม่มีภาคี ไม่มีความขัดแย้งจากนั้นเขาได้พบกับนักวิชาการมุสลิมและถามว่าคุณมีหลักฐานอะไรที่พิสูจน์ว่านบีมุฮัมมัดเป็นศาสนทูตจริงๆ นักวิชาการยิ้มและตอบว่าลองมาดูคัมภีร์ไบเบิลของคุณเอง จากนั้นนักวิชาการได้ชี้ให้โทมัสเห็นข้อพระคัมภีร์ที่กล่าวถึงนบีผู้เป็นดั่งโมเสสผู้ที่จะมาจากพี่น้องของชนอิสราเอลซึ่งแตกต่างจากพระเยซูที่ปฏิบัติตามกฎของโมเสสแต่นบีมุฮัมมัดได้นำกฎหมายศักดิ์สิทธิ์ใหม่มาเผยแผ่ข้อโต้แย้งเหล่านี้เป็นเหตุเป็นผลในแบบที่โทมัสไม่เคยพบมาก่อน นอกจากเรื่องเทววิทยาแล้วสิ่งที่ทำให้โทมัสประทับใจคือความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันและความเสมอภาคในอิสลามไม่มีระบบวรรณะไม่มีการแบ่งแยกทางเชื้อชาติมีเพียงภราดรภาพสากลที่เคารพบูชาพระเจ้าองค์เดียวซึ่งแตกต่างอย่างชัดเจนจากลัทธินิกายที่เขาเห็นในศาสนาคริสต์และศาสนาฮินดู หลังจากหลายปีแห่งการค้นหาความจริงโทมัสตัดสินใจเลือกอิสลามเพราะมันไม่ใช่แค่ศาสนาแต่มันเป็นคำตอบของคำถามในชีวิตของเขาเขาเข้าสู่อิสลามด้วยความมั่นใจและพบกับความสงบสุขจากความชัดเจนและสัจธรรมของมัน เรื่องราวของโทมัสเป็นเครื่องเตือนใจว่าสัจธรรมนั้นชัดเจนจากความเท็จสำหรับผู้ที่แสวงหามันด้วยหัวใจที่เปิดกว้าง คุณพร้อมที่จะค้นหาความจริงหรือยัง?